สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะเพื่อนๆพี่ๆเด้อนะคะ กินข้าวนำกันเด้อค่ะนะคะ กินข้าวนำกันเด้อนะคะ ไม่ได้เจอหน้ากันหลายมื้อ คิดฮอดกันบ่ คิดฮอดกันบ่ ไม่ได้เจอหน้ากันหลายมื้อ อันนี้พี่พลอยออกไปซื้อข้าวมาเด้อค่ะนะคะ FC นะคะ ไปซื้อข้าวมา กินปลาเหมือนเดิม กินปลาเหมือนเดิม เอ๊ะ ช่วงนี้พี่พลอยกินแต่ปลาแต่ปลา สมแล้วล่ะ ที่เขาบอกว่า ที่เขาว่ากินปลาแล้วฉลาดว่าซั่น แสดงว่าพี่พลอยนี่ก็โง่มาโดนแล้วแม่นบ่ <laughs> เว้าเล่นค่ะ เว้าเล่นหยอกหยอกกะหยอกนะคะ กินปลามันดีที่สุดเนาะนะคะ กินปลานี่รู้สึกว่าร่างกายเราเนี่ย มันก็แข็งแรง แล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็ระบบขับถ่ายอหย่างมันก็ดีเนาะนะคะ เดี๋ยวกินข้าวนำกันค่ะนะคะ จะไปเยี่ยมบิ๊กบอสค่ะนะคะ ไปเยี่ยมบิ๊กบอสอยู่โรงพยาบาลนะคะ <laughs> กินข้าวนำกันเด้อค่ะนะคะ FC นะคะ
Tung, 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 tung.
You want?
Yes.
ลองทานไหม
No,
เฮีย <laughs> ปลาเขาก็กินอาหารบ้านเขา พี่พลอยก็กินของพี่พลอย เออ พลอยกินของพี่พลอย
Yeah, okay.
ปลาโอเคอยู่ กินข้าวก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ยังยุ่งค่ะ พี่พลอยก็ยังยุ่ง ไม่ได้ไปหาหมู่ เมื่อวานนี่ก็ไปเที่ยวปฏิสัมพันธ์กับหมู่อยู่นะคะ เมื่อวานนี่เนาะนะคะ เที่ยวปฏิสัมพันธ์กันนะคะ ไปเที่ยวหากันอยู่เนาะนะคะ ไม่ได้ทิ้งได้ปากันหรอกนะคะ ขอบคุณ FC ทุกๆท่านเด้อนะคะ ไปทักไปทายกันอยู่นะคะ ไปทักไปทายกันอยู่ แต่ว่าช่วงนี้พี่พลอยก็ยุ่งยุ่งนะคะ ยุ่งหลายนะคะ เมื่อวานนี่ก็ไปขนส่งนะคะ เมื่อวานนี่ก็ไปขนส่งนะคะ ไปทำ ไปต่อ พรบ. ต่อภาษีนะคะ กูดีแล้วนะคะ แล้วก็ไปธุระหลายๆอย่าง นี่ก็ยังบ่แล้วนะคะ แล้วเหลืออีกนะคะ ยังเหลือประกันอีกนะคะ ประกันรถ ประกันอิหยังประมาณนี้เนาะนะคะ
Thank you.
Little bit เด้
Little bit. Also little bit.
<laughs> เวียบให้เพิ่น เอาส่ำนี้ก่อนเด้อจ้านะคะ เดี๋ยวพี่พลอยกินข้าวก่อนเนาะนะคะ เดี๋ยวจะไปเยี่ยมหมู่นะคะ สวัสดีค่ะพี่